สวัสดีค่ะ นี่คือมะละกอต้นเตี้ยนะคะ หรือว่ามะละกอชุมแพค่ะ ต้นของเขานะคะจะเตี้ยค่ะ ไม่สูงมากนะคะ สูงประมาณนะคะ 50 เซนติเมตรค่ะ ปลูกไม่นานก็ติดดอกออกผลนะคะ ต้นนี้นะคะปลูกประมาณนะคะ 4 เดือนค่ะ ดูสิคะ ลูกดกมากๆเลยค่ะ นี่ตำได้แล้วนะคะ บริเวณหน้าดินนะคะ นำฟางนะคะ ใบไม้แห้งนะคะ มาคลุมค่ะ ให้เป็นอินทรีย์วัตถุนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ รดน้ำนะคะ วันที่หน้าดินแห้งค่ะ ออกดอกนะคะ ติดลูกนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ นี่นะคะลำต้นของเขานะคะ ไม่ใหญ่มากค่ะ สามารถปลูกในเข่งได้นะคะ ตำส้มตำก็อร่อยค่ะ ผลสุกนะคะยังไม่ได้ลองชิมค่ะ เพราะว่าเป็นการปลูกนะคะมะละกอชุมแพนะคะ ครั้งแรกค่ะ มีพื้นที่ไม่มากนะคะ ก็สามารถปลูกได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลดน้ำค่ะ ลดบริเวณรอบๆนะคะ ประมาณ 4-5 ลิตรค่ะ วันที่หน้าดินแห้งนะคะ ปลูกในบริเวณที่ไม่มีน้ำท่วมขังนะคะ เพราะว่ามะละกอนะคะ ไม่ชอบน้ำท่วมขังค่ะ รดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกๆ1เดือนนะคะ เราก็มาถางหญ้านะคะ ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ รอบๆโคนต้นค่ะ ห่างจากโคนต้นนะคะ ประมาณ1คืบค่ะ เราก็จะมีมะละกอนะคะ เอาไว้ตำส้มตำค่ะ ถ้าไม่ตำส้มตำนะคะ ก็เก็บผลนะคะ ไว้ทานสุกค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับมะละกอชุมแพนะคะ ต้นเตี้ยลูกดกมากๆเลยค่ะ ปลูกมะละกอเอาไว้กินเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ